โอ้คุณผู้ชมคะต้องบอกค่ะว่าปูนนี้แล้วนะคะ ต้องฟิตค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ฟิตเนี่ยนะคะ มันทั้งหย่อนแล้วก็ทั้งยานค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ วันนี้ไปมาที่งานเปิดตัว Fitness First ที่สาขาสยามพารากอนนะคะ งานนี้เขาบอกเลยค่ะว่ามีแต่คนทั้งฟิตทั้ง firm มาในงานกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยขอเป้ฟิตตัวเองจะได้แข่งกับคนในงานได้ค่ะ ประมาณเนี้ยเรียกว่าฟิตยังคะ
ฟิตคืออะไรล่ะ คืออยากให้สุขภาพแข็งแรงนะจริงๆที่ออกกำลังกายเนี่ยอยากให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่อยากเป็นภาระให้ลูกหลาน
และอะไรมันหย่อนบ้างคะณตอนนี้
ไม่มีแต่เรื่องตึงนะหูตึง หูตึง
อุ๊ย คุณพี่คะถ้าหูตึงสงสัยต้องหาคนมาดึงหูบ่อยๆแล้วล่ะ น่าจะช่วยได้ ต่อที่น้องสาวนักร้องมัดหมี่ นั่นคือหนูมัดมุกไฮโซร่างฟิตคนนี้เองค่ะ
คิดว่าส่วนไหนของร่างกายของเราตอนเนี้ยฟิตสุด
ยากมาก เอาเป็นขาแล้วกัน
ไอ้ส่วนที่หย่อนสุดคืออะไรคะยานสุด
ทั้งตัวมายานสุดยานสุดยกเว้นขา
ตายตายคุณน้องขาสแกนหาทั่วร่างยังไม่เห็นมีอะไรยานเลยนะคะ มีแต่เนื้อสาวตึงๆ เปรี้ยๆว้าวมายา ด้านผู้บริหารนาฬิกายาฟริโรคนสวยล่ะคะ ฟิตไหมฟิตไหม
ฟิตค่ะ ฟิตค่ะ ถ้าคิดว่าในร่างกายของตัวเราเนี่ยอะไรที่แบบฟิตที่สุดในร่างกายชี้จุดได้ไหม สมอง สมอง สมอง
อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าสวยและมีสมอง มาต่อที่ตาอ่องศิลปินเด็กแนวคนนี้บ้างท่าทางจะหย่อนมากกว่าฟิตนะเนี่ย
พี่คะ อะไรหย่อนหรือยานที่สุดในตัวพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องกลับจนได้แหละรายการนี้
ไม่บอก
ไม่มี มันตึงตลอด
ปิดท้ายด้วยรวมท่าฟิตๆของไฮโซคนดังเหล่านี้กันค่ะ
ไหนก็ไหนแล้วทำท่าฟิตให้ดูหน่อย ทำท่าแบบเมื่อกี้ อย่างนี้ได้อันนี้ เฮ้ยเมียมีฟิตมาก กล้าถอดสูทแบบโชว์กล้ามไหม
อ๋อกล้าครับกล้านะ
ถอดถอดถอดโอ้ ผู้ชายคมเข้มคนนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาฟิตมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์เองนะครับว่าฟิตหรือเปล่า
ส่วนไหนในร่างกายเราฟิตมากที่สุด
คิดนานนิดนึง <laughs> หัวใจฟิตหัวใจฟิต
ไหนๆก็บอกว่าใจฟิตทำท่าใจฟิตหน่อยแบบโชว์ใจฟิต
คือสงสัยคุณโก้จะแน่นอกอะค่ะ ทีเลยต้องยกออกแหมถ้างั้นดันขอส่งท่าฟิตของคุณน้องพิธีกรประชัน บ้างละกัน อ่ะ สู้สู้